เวลาที่อยู่กับเธอมันได้ต่อทีแค่ได้อยู่ตรงนี้ก็ดีต่อใจไม่เคยต้องการอะไร ฉันได้มีกันอยู่ตรงเวลาที่อยู่กับเธอมันได้ต่อทีแค่ได้อยู่ตรงนี้ก็ดีต่อใจไม่เคยต้องการอะไร
อ่ะหลังทำทันทีแล้วหน้าเนียนผ่องเลยเห็นไหมคะเห็นความแตกต่างเลยนะ ชอบไหมคะ
ชอบมากครับ รู้สึกหน้าสดใสรู้สึกสะอาดขึ้นเยอะเลย
เออ
มันดูมันหายมันเลยครับ
ตอนแรกเหมือนจะไม่มีสิวเนาะแต่เคลียร์สิวออกมาได้เยอะมากเลย
ใช่ครับ
แล้วก็วันนี้ทำ Baby Glow เป็นเซรั่มที่บำรุงด้วยแล้วก็ทำให้ผิวเนียนขึ้นด้วยผลลัพธ์จะอยู่ได้ประมาณ สามถึงหก เดือนเลยนะคะ คือหน้าสดแล้วก็สดใสนะเออวันนี้ฝากบอกเพื่อนๆใครที่เป็นสิวฝ้ากระตอนนี้นะ
ครับ
ไม่ต้องกังวลใจให้รีบมาที่
คลีโอคลินิกได้เลยครับ
เออมี สิบสอง สาขาทั่วประเทศนะคะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
ได้ครับ
รีวิวเยอะสุดแล้วไม่อยู่ณจุดๆนี้นะ ประสบการณ์ ยี่สิบ ปี ถ้าไม่ดีก็คงไม่ได้ปะปรึกษาฟรีทัก inbox เพจคลีโอเลยจ้าระวังแบรนด์ลอกเลียนแบบด้วยนะเด้อ